สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบสี่ ธันวา วันนี้เป็นวันหยุดพิเศษของแม่บ้าน พ่อบ้านเลยอาสาจะพาไปไปไหน
เขาเทวดา
ไปเขาเทวดาจังหวัดสุพรรณบุรี
สุพรรณ
นี่ น้องมาส่งหน้าบ้าน ยายยายบอกมากันแค่วันสองวันแล้วก็ออกกันอีกแล้ว ขยันทิ้งกันจังแมวบ่นนะ ไปออกเดินทางกัน ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าครึ่ง ปะปะปะ
โอเค ตอนนี้เติมกลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจับทริปด้วยกันว่าเท่าไหร่นะใส่ถังน้ำมันสำรองไว้ห้าสิบบาทเนาะ เผื่อไว้ฉุกเฉิน อันนั้นก็คือเบาะญี่ปุ่นนะครับ ให้แม่บ้านโดยเฉพาะเลยนะ ประมาณห้าร้อยบาทถ้าบอกว่าจำไม่ได้เหมือนกันที่ที่สั่งมา นั่งพิงได้เต็มหลังนะ อันนี้มันเป็นแบบเบาะพับ ปรับได้หกระดับ นั่นแหละเออเนี่ย พิงได้สบายนะครับ ส่วนเราก็เบาะเจลเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวทริปนี้ใช้ อี ยี่สิบ นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าสู่บางบัวทองครับ แล้วก็เดี๋ยวออกไปสุพรรณเลย เลี้ยวเข้าสุพรรณนะฮะ สามสี่ศูนย์ <laughs> ระหว่างที่พ่อบ้านจะไปเข้าห้องน้ำนะครับ <laughs> แม่บ้านก็จะนอน นี่ขึ้นไหม นั่งพิง เออ พิงไปเลยให้ไปเลย ได้อยู่ อ่า <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ ให้แม่บ้านพักผ่อนก่อน กินน้ำอะไรไม่ได้ซื้อให้วันนี้นะครับผมขอตั้งชื่อทริปว่า หนี พี เอ็ม สองจุดห้า พาแม่บ้านเข้าป่าสุพรรณนะครับ <laughs> ดูดิฝุ่นแบบเยอะมากครับทุกคนวันนี้ รู้สึกจะร้อยสามสิบสี่เลยอะในกรุงเทพอะ ต้องบอกก่อนนะทุกคน รถผมรถเดิมนะ เดิมจริงๆ มีแคมตัวเดียวนะ อันเนี้ย แล้วก็อันนี้นะครับผมใช้น้ำมันเครื่องเบอร์ห้าสิบเลยนะ เลยกล้าแช่นะครับ อันนี้ยังไม่ยกเลยนะ ถ้าแช่ขนาดเนี้ยต้องประมาณแบบ สองร้อยสามร้อยโลเช็คทีหนึ่งอะไรเงี้ย เช็คไม่ให้น้ำมันเครื่องขาดอะไรเงี้ย อาจจะพร่องไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าความร้อนค่อนข้างสูงนะครับ ในการลากรอบยาวๆอะไรเงี้ย ก็ เช็คไว้นะครับ อย่าให้แห้ง เดี๋ยวจะเป็นเหมือนรอบที่เรากลับจากอะไรนะ แม่ฮ่องสอนนะ ตอนนี้เราจะเข้าเมืองสุพรรณแล้วนะฮะ เดี๋ยว หาปั๊มนะครับ เช็คน้ำมันก่อนว่าจะหมดยัง พอดีเข็มน้ำมันตายนะ <laughs> ก็เคยกะไว้อยู่วิ่งประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ โลได้อยู่นะครับ ไม่หมด อันนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ โลแล้ว ก็มีในถังสำรองอยู่นะครับ แต่ว่าเก็บไว้จำเป็นจริงๆ ก็ตั้งแต่บางบัวทองครับ ไม่ได้ยกคันเร่งเลยนะ <laughs> เอาละครับ เดี๋ยวแวะแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอเช็คน้ำมันก่อน เดี๋ยวไปต่อ ที่อีแดงโคตรอึดเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวขอห้าทีครับ เดี๋ยวคูลดาวน์เครื่องแล้วก็เช็คน้ำมัน ตอนนี้เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปทางดอนเจดีย์เหรอ แล้วก็ตรงไปอีกยาวๆเลย ตอนนี้เราอยู่บนถนนหมายเลขสามสองสองนะครับ ตาม Google Map ไป ตอนเนี้ยน้ำมันน่าจะหมดละ ใกล้หมดละ เดี๋ยวหาปั๊มเติมก่อน อ่า ตอนนี้เราอยู่บนถนนหมายเลขสามสามสามนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ทางอำเภอด่านช้างนะ แต่ว่าเราคง ไม่ถึงด่านช้างเนาะ เดี๋ยวมีปั๊มบางจากน่าจะได้แวะละอีกสี่กิโลนะฮะ เอา อี สิบเต็มถังครับ หกสิบบาท โอ้ยยังก็ยังเหลือเยอะเลยนะเนี่ย เหลือระยะทางอีก หนึ่งร้อยสิบหกกิโลนะครับ เดี๋ยวเรายิงยาวไปที่ตีนเขาไง ไปทานข้าวก่อนแล้วค่อยขึ้นเนาะ เพราะว่าวันนี้เราไม่มีเสบียงใช่ไหม มีแต่มะม่วง มีขนมด้วย โอเค เดี๋ยวค่อยไปกินข้างบนเนาะ สิบห้าโล อ๋อมีร้านอาหารตามสั่งด้วยนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวก็ถ้าใครแบบ หิวข้าวก่อนขึ้นก็มีนะครับ ก่อนทางขึ้นเลย มาแล้วนะครับ ตรงนี้นะ บ้านตะเพินขี้นะ แม่บ้านเราก็หลับไม่หยุดนะครับ <laughs> สิบสามกิโลนะ ยอดเขาเทวดา ตอนนี้ก็ยังเป็นทางฝุ่นนะ ไม่รู้ว่าทางเขาเกลี่ย ดีขนาดไหนนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ตลอดทางนะ คิดว่านะ ถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดทางก็ ขับง่ายครับ รถเก๋งน่าจะมาได้อยู่ ขึ้นง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะมากเลยครับ แต่ก่อนต้องเหมาโฟร์วีลขึ้นอ่ะ เดี๋ยวดูให้นะครับว่ารถเก๋งมาได้หรือเปล่า ขอดูไปเรื่อย อันนี้เพิ่งผ่านมาประมาณ สองกิโล มาได้นะ รถเก๋งถ้าถ้าอย่างเงี้ยได้อยู่ ไม่มีหลุมลึกอ่ะ นี่ครับทุกคนด้านขวานะครับ น่าจะเป็นลูกนี่แหละที่เป็นยอดเขาเทวดานะครับ นั่นแหละบนสุดนู่นเลย เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปนะครับ เราน่าจะไปจอดรถตรงตีนเขาเลย อ่า ตอนนี้ใกล้ถึงจุดกลางเต็นท์ละ อ๋อ วีออสขึ้นได้อะทุกคน นู่นนะ วีออสขึ้นได้ โอเค อ่ะ ลงก่อน เย้ ถึงแล้ว
ยัง
มาไม่ถึงอ่ะ นี่เขาลูกข้างหลังนี่แหละ ถ้าดูเสื้อเขาดิ เนื้อฝุ่น
ลายเสื้อใหม่ <laughs>
กลับไปรอบนี้ต้องซักแน่นอน ค่าเข้าเท่าไหร่นะ
ก็มาถึงตรงนี้ก็จะมีตรงจุดด่านตรวจเนาะ ก็จะมีให้ลงทะเบียนค่าบริการคนละยี่สิบบาท แล้วก็รถคันละยี่สิบบาท ใช่ มอไซค์นะ สองคนมอไซค์คันหนึ่งก็เป็นหกสิบบาท ถ้าเป็นเด็กก็จะราคาสิบบาท รถยนต์ก็จะคันละสามสิบบาท
เข้าห้องน้ำก่อน เราเตรียมเดินขึ้นกัน
ไป
เขาเทวดาสามร้อยเมตรโอเค เราถึงจุดจอดรถนะครับ ที่เราจะขึ้นไปยอดเขาเทวดา
ดูสภาพกางเกง
นู่น แม่บ้านพร้อมไหม
โอ้จะหลุด
แม่บ้านพร้อมไหมคะ
ไม่พร้อม
ถ้าพร้อมก็ต้องพร้อมค่ะ <laughs> กิโลเดียว
ใช่อะ
ใช่
เดินมาจากที่จอดรถประมาณ สามร้อยเมตรนะคะ ก็จะเจอป้าย ชี้ให้เลี้ยวขวา ขึ้นไปตรงยอดเขาเทวดานะคะ นี่จะมีป้ายบอกตลอดทาง ทางก็เดินง่ายอยู่นะ ถ้ารีบก็นำไปก่อนเลยนะ ขึ้นไปสูงสุดแล้วก็เดินกลับมานะ เจอกันตรงไหนก็เดินกลับตรงนั้นนะ
พาแม่บ้านมาเชือด
เริ่มเริ่มเมื่อยขาแล้ว พอชันเยอะๆ
ไป เดี๋ยวผลักขึ้นไป ให้บ้านสู้ๆค่ะ เพิ่งได้ขึ้นแรกๆนี่แม่บ้านหาวละ โอเคครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นยอดเขานะครับ อ่า ทางขึ้นง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะนะ แต่ก่อนจะเป็นทางดินอย่างนี้เลยที่เราต้องเดินขึ้นนะ แต่ตอนนี้เขามีขั้นบันไดมาหมดละ เราขึ้นเรื่อยๆนะครับ เก้าร้อยเมตรนะ เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะ ขึ้นลง แล้วแต่คนด้วย แม่บ้านบอกให้ห้าเลย ค่อยๆเดินขึ้น ไม่ต้องรีบ โอ้อัดอยู่
โอ้ย
ตอนนี้เราอยู่ที่จุดสามร้อยเมตรนะครับ แม่บ้านบอกว่า
ไม่ไหวแล้ว
มันไม่ไหวแล้วคือแม่บ้านไม่เคยออกไม่ค่อยออกไม่เรียกว่าไม่ออกกำลังกายเลยดีกว่า ก็เลย จอดแค่ตรงนี้นะครับสามร้อยเมตรซึ่งระยะทางก็เพิ่งหนึ่งในสาม
ถ้าทางเรียบอ่ะได้
ทางเรียบได้ตอนนี้ไม่ได้ละ
ถ้าขึ้นเขาไม่ไหว
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของเราแล้วแหละให้แม่บ้านนั่งพักอยู่ที่นี่แหละไม่ต้องขึ้นละเดี๋ยว หน้ามืดแล้วเดี๋ยวแย่
เนี่ยมันยิ่งยิ่งขึ้นมันยิ่งสูงขึ้นอ่ะระหว่างช่วงบันไดอ่ะ
เออง่ายๆมันมันค่อยๆชันขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวผมขึ้นไปถ่ายให้ดูแล้วกันว่าข้างบนเป็นยังไงแต่ว่า เวลามาก็ให้เตรียมน้ำนะครับเตรียมผ้ามาด้วยก็ได้อืม
อืม เตรียมผ้าเย็นมาด้วยก็ได้นะ
อืม ขึ้นตัวเบาๆอ่ะดีสุด
ยาดมยาดมห้ามลืม
โอเคงั้นรอนี่นะ
โอ้ยไม่มีคนเลยเนี่ย วีไอ
จะ
พี วันนี้เหมาเหมา
จะจะ สงสารแม่บ้านต้องทิ้งแม่บ้านในกลางทาง มาครับ เราขึ้นไปดูกัน ผมเคยมารอบนึงแล้วตอนนั้นตั้งนานละตั้งแต่เรียนอยู่อะ <laughs> แต่ก่อนไม่ใช่ทางอย่างเงี้ยที่ผมบอกมันเป็นทางดินเลยอะ ไม่ได้ขึ้นง่ายอย่างงี้นะ มีน้องหมาด้วยอะ เหนื่อยไหม ขึ้นมาข้างบนมาแล้ว ลงไปหาพี่ตาลนะ แม่บ้านอยู่ข้างล่างลงไปหาได้นะ ไม่มีอะไรกินนะลูก ลงข้างล่างนะมี มีแม่บ้านอยู่ไปไปเลยไปอยู่กับแม่บ้านนะ ลงข้างล่างนะไปเร็วไปเร็ว สรุปน้องเดินขึ้นมาแทน เหนื่อยอ่ะบอกให้ลงไปหาแม่บ้านไม่ลงไป <laughs> เดินตามเราขึ้นมาเฉยเลยเดี๋ยวถ้าอยู่ด้วยกันเดี๋ยวกลับไปรถจะเอาอาหารให้กินนะ เดี๋ยวขนมให้กิน สึกจะมีเพื่อนอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบน อยู่กับคนที่อยู่ข้างบนนั่นเห็นละ ชันมากบอกเลยว่าชันมากตั้งแต่ ประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย เมตรขึ้นนะชัน อันนี้คือแนวระนาบนะครับดูมุมกด น้ำต้องพร้อมร่างกายต้องพร้อมเหมือนกันนะ ถามว่าขึ้นได้ไหมขึ้นได้ครับแต่ว่าช้าหน่อยนะ ค่อยๆขึ้นเมื่อกี้ก็มีคนสวนลงไป เจ็ดร้อยเมตรนะครับชันไม่เปลี่ยนไปไง สามร้อยแรกสามร้อยสี่ร้อยแรกโอเค เรื่อยๆได้แต่ว่าหลังจากสี่ร้อยเท่านั้นแหละเนี่ย ทั้งทางเลยครับ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วสองร้อยเมตรเอง ในสุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ เออจะบอกว่า no service นะครับไม่มีสัญญาณ แปดร้อยเมตรนี่ไม่ใช่เก้าร้อยเมตร ถึงแล้ว เสียดายแม่บ้านขึ้นมาไม่ถึงนู่นไงเห็นแล้ว ทางที่เรามานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมชี้ให้ดู นี่ไงยอดเขาเทวดา รู้สึกจะเป็นภูเขา ลูกที่สูงที่สุดในหุบเขาตรงนี้นะครับเจดีย์เสถียรโพนะครับ ไม่มีคนเลย เมื่อกี้ก็เพิ่งสวนกันไปอีกสองคน นี่นะครับขึ้นมาก็ต้องมากราบไหว้นี่นะ เห็นถนนตรงนั้นไหมครับนั่นแหละทางที่เรามาตอนกลางวันนะครับเมื่อเช้า แล้วก็ ตรงนั้นคือจุดกลางเต็นท์นะครับ แถวๆหมู่บ้าน เราเลาะภูเขาตรงนู้นนะ เลาะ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 ไปนู่นเลย ขึ้นไปยอดนู้นแล้วก็ไปไหนต่อไม่รู้น่าจะอ้อมไปหลังเขาแล้วลูกนู้นแล้วก็ลงไปฝั่งนู้นนะครับ นี่คือยอดเขาเทวดานะรู้สึกจะมองได้จาก ด้านล่างทางฝั่งนู้นนะแต่ว่า มองขึ้นมาอาจจะไม่ค่อยรู้นะว่าเป็นลูกไหน สวยจัง นี่นะครับเก้าร้อยเมตรก็คือตรงนี้เลย ถ้ามาตอนเช้าเราจะเจอทะเลหมอกเลยนะครับ โอ้โหสวยมากอ่ะ นี่ครับผู้พิชิตยอดเขาเทวดาเนี่ย ก็จุดแลนด์มาร์กก็เป็นตรงนี้นะครับมีที่นั่งถ่ายรูปตรงนี้ถ่ายจากตรงนี้มานะครับ You are here ยอดเขาเทวดาเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดสุพรรณมีความสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางสามารถชมทิวทัศน์อันงดงามของผืนป่าตะวันตกได้ถึงสามป่าอนุรักษ์อันได้แก่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยและอุทยานแห่งชาติพุเตยจังหวัดสุพรรณผมว่าฝั่งนู้นอาการเมืองกาญฝั่งนู้นเลยนะ แล้วก็พุเตยจะอยู่ฝั่งนี้หรือว่าน่าจะโซนนี้แหละผมว่า แล้วก็ห้วยขาแข้งอุทัยผมว่าอยู่ฝั่งนู้น อยู่ฝั่งด้านหลังอะเดี๋ยวไปดูกัน พอโยกมานะครับก็จะมีม้านั่งนะครับเอาไว้สำหรับนั่งพักนะครับ ก็อย่างที่บอกครับใครเอาขยะขึ้นมาก็เอาลงไปด้วยนะครับนู่นเลยน่าจะเป็นฝั่งห้วยขาแข้งนะไม่แน่ใจนะนี่ผมไม่แน่ใจแต่จากภูมิประเทศแล้วคิดว่าใช่เพราะว่าตรงนี้อยู่ตรงกลาง ฝั่งนู้นเป็นกาญฝั่งนี้เป็นอุทัยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอพักสักแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ลงไปรับแม่บ้าน ตอนนี้ผมก็ได้เวลาลงแล้วนะครับพักมาสักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวแม่บ้านรอนานนะครับ ก่อนแม่บ้านเหงานะไปลงกันนะครับทุกคน อย่าลืมนะครับ เอาขยะมาก็เอาไปทิ้งด้วยนะครับสถานที่ท่องเที่ยวจะได้สะอาดสะอาดนะครับคนที่มาคราวหลังจะได้แบบจะได้รู้สึกดีนะครับจะได้ไม่มีขยะนะครับมาปนสิ่งแวดล้อมธรรมชาติเนาะ เราต้องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ด้วยนะครับ ไป หาแม่บ้านกัน กลับลงมาแล้วครับ ไปแม่บ้านแม่บ้านยอมแพ้ที่สามร้อยเมตรนะฮะ <laughs> เสียดาย <laughs> ไป โอเค ลงมาถึงข้างล่างแล้ว แม่บ้านทำอะไร
กินมะขามแช่อิ่ม
กินมะขามนะครับ <laughs> ซื้อของชาวบ้านนะเดี๋ยวไปส่งแม่บ้านที่บ้านนะครับ พรุ่งนี้แม่บ้านทำงาน วันนี้โดดงานใช่ไหม เป็นวันลาก็เลยพาแม่บ้านมาเที่ยว นี่เลยครับทุกคนตามสัญญา ถ้าเจอน้องข้างล่างนี่
อืม
ไม่รู้ว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าใช่ เอาวางเลย
เอ้า ไม่กินใช่ไหม
อืมให้ลองให้ตัวย้อนมา
อืม อืมอืมอืมต้องพกอาหารหมา
ฮะ
ที่มาเป็นแท่งๆอาหารหมา
อ๋อ เออเออไว้ซื้อดีกว่าพกติดรถ
ถุงเล็กๆอ่ะพกติดรถไป
อืม นี่ไง นี่ไง เลียสิเลีย <laughs> นะ เลียแล้วเห็นไหมเลียแล้ว
ก่อนจะลงนะ เราก็มาตรงจุดเดิม จุดด่านตรวจ แล้วก็มาลงเวลาออกด้วย แล้วก็ขยะก็ต้องเก็บลงไปด้วย เพราะไม่มีถัง ไป
กลับบ้านกัน
go go
กลับไปซักเสื้อ <laughs> ฝุ่นเยอะ
โอ้
โอเค เบาะอเนกประสงค์